อันเมถุนกันยาเคหาพุธ ธาตุนงนุชคือดินริมตลิ่ง ลมเมถุนหมุนโลคามาแอบอิง เป็นลมวิงเบียนหมายในกายตน อาทิตย์เป็นเกษตรวิเศษนะ จะชำนะศัตรูหมู่ทั้งผอง รูปก็งามอารามทรัพย์นับเนืองนอง เป็นนายกองเชิงปราชญ์ญาติอุดม ขอความสวัสดีจงมีแด่ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่าน ชาวลัคนาราศีเมถุน ในรอบเดือนสิงหาคมนี้ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีดาวจร ในภพเรือนที่เป็นคุณต่อเจ้าชะตา ในหลายๆภพเรือน แต่ก็ต้องเกริ่นนำในดวงชะตาของรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น เป็นปีที่ดาวใหญ่ๆ ก็คือดาวตรีเทพ ซึ่งโคจรและสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดี จะมีเพียงแต่ดาวพฤหัสบดี ที่โคจรสถิตอยู่ในภพเรือนทุสถานภพ จึงทำให้รอบกลางปีที่ผ่านมานั้น ชาวลัคนาราศีเมถุนหลายๆท่าน เกิดความพลิกผันในเรื่องของการงาน ในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญา หรือการพลักพลาดการห่างเหินจากคู่ครองคนรัก เพราะดาวพฤหัสบดีนั้น ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ตามหลักเกษตรเรือนแฝด จึงทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนในปีนี้ หากมีศัตรูในที่ทำงาน หรือความเสียหายความวิบัติ การเสียเกียรติเสียชื่อเสียง ในเรื่องของการงาน ก็อาจจะทำให้เจ้าชะตานั้น มีเหตุที่จะต้องออกจากงาน หรือตกงานได้ หรือชาวลัคนาราศีเมถุนบางท่านนั้น ก็อาจจะพลิกผันตัวไปทำเรื่องออนไลน์ หรืองานที่มีความลึกลับ ความซับซ้อน ที่เป็นศาสตร์ของความเร้นลับ เพราะในรอบอีกเจ็ดปีต่อจากนี้ ดาวมฤตยูก็สถิตอยู่ในภพเรือนวินาศของท่าน จึงทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนบางท่านนั้น หากชีวิตเกิดการพลิกผันกับตาลปัตรในเรื่องของการงานอาชีพ ในเรื่องวิถีชีวิตของการทำงาน ก็อาจจะนำไปสู่งานมืด งานใต้ดิน หรืองานที่ผิดกฎหมายทุกประเภท เพราะดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ในภพเรือนวินาศ ของชาวลัคนาราศีเมถุนในภพเรือนนี้ ก็ให้คำนิยามถึงวิทยาการใหม่ๆ หรือการค้นคว้า งานวิจัยใหม่ๆ ถือว่าเป็นการปฏิวัติ ในเรื่องของเทคโนโลยี ความรู้ความสามารถ ที่จะทำให้วิถีชีวิตและการดำเนินอาชีพของท่านนั้น มีการปรับเปลี่ยนไม่มากก็น้อย ตามเหตุและตามปัจจัยในสภาพแวดล้อมของท่าน จึงทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนในรอบปีนี้ ดาวพฤหัสบดี ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ที่ส่งผลกับวิถีชีวิตของท่านมากที่สุด เพราะถือว่าเป็นภพเรือนที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตเป็นอย่างยิ่ง ตามหลักโหราศาสตร์ไทย แต่ในรอบปี หกเจ็ด นี้ จนถึงปี หกแปด ชาวลัคนาราศีเมถุน ก็ยังมีเกณฑ์ที่ดี ที่ดาวพระเสาร์ และพระราหูนั้น ก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ให้คุณต่อเจ้าชะตา ก็พึงระวังแต่เรื่องเทาๆ หรืองานที่มีความเสี่ยง งานผิดกฎหมาย เพราะดาวพระราหูที่สถิตในภพเรือนกัมมะนี้ แสดงผล และฤทธานุภาพของพระราหูในภพเรือนกัมมะนี้อยู่พอสมควร พระราหูคือตัวมอด คือตัวชอนชัย ให้เจ้าชะตานั้น เกิดความลุ่มหลง ความมัวเมา ในท่ามกลางวิถีของเจ้าชะตาได้ จึงเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดก หรืออสังหาริมทรัพย์ หรือการจัดการมรดก ที่มีความเกี่ยวพันกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเผ่าพงศ์วงตระกูลของท่าน เพราะดาวพระเสาร์ที่อยู่ในตำแหน่งสุภะนี้ ก็ให้เกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของการได้รับมรดกตกทอด หรือการบริหารกิจการ ที่มาจากการรับภาระ อันเนื่องมาจากปัจจัย ในการสืบสันดาน หรือมรดกตกทอดสู่เจ้าชะตาก็เป็นไปได้ เพราะดาวพระเสาร์ในตำแหน่งนี้ หากกิจการธุรกิจ หรือทรัพย์สินไม่มีความเสียหายก่อน ก็อาจจะเป็นบุคคล หรือคนที่มีความสำคัญ ความใกล้ชิด เทือกเขาเหล่ากอของท่านเสียหาย จึงจะทำให้ท่านนั้น มีเกณฑ์ที่จะรับช่วงต่อ หรือการบริหารจัดการดูแล และแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า จึงเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น หากวิถีชีวิตในการทำงาน และการประกอบวิชาชีพของท่าน ดำเนินไปอย่างปกติสุข ก็จะได้รับผลดีในเรื่องของ connection ในเรื่องของการอุปการะการส่งเสริม ที่พระราหูสถิตอยู่ที่ภพเรือนกัมมะ ถือว่าเป็นปีที่สร้างผลงานได้ดี และจะมีเกียรติมีชื่อเสียง และผลตอบรับในสมาคมของท่านไม่มากก็น้อย จึงเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น หากเอาจริงเอาจัง ในเรื่องของการงานและการพัฒนาองค์ความรู้ เจ้าชะตาก็จะมีความก้าวไกลในเรื่องของความสำเร็จเป็นอย่างมาก หากแต่ปีนี้ดาวพฤหัสบดี ที่สถิตอยู่ในภพเรือนวินาศนั้น ก็อาจจะมีปัจจัยหรือเหตุที่จะนำไปสู่ความเดือดร้อน ที่เกี่ยวกับคนต่างเพศต่างวัย ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรัก หรือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน ที่จะเป็นมูลเหตุ ในเรื่องของความเดือดร้อน ความรำคาญใจ ความพลัดพราก หรือการล้มละลายหมดตัว ซึ่งถือว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่อยู่ในภพเรือนวินาศนั้น ถือว่าแสดงผลในภพเรือนทุสถานภพได้อย่างชัดแจ้ง ในเรื่องของคนไม่ดีที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของท่าน ในลักษณะของคนที่ต่ำทราม ต่ำต้อย หรือติดอบายมุข หรือการเสเพในที่อโคจรต่างๆเป็นต้น หรือถ้าหากชาวลัคนาเมถุนบางท่านนั้นยังโสด และยังไม่มีคู่ครอง ก็อาจจะได้คู่แบบลับๆ ที่มีลักษณะของการปกปิดหรือการซ่อนเร้น ที่อันจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณชน จึงจะทำให้เจ้าชะตานั้น มีอันจะต้องปกปิด และการคบหาดูใจอย่างลับๆ จึงอาจจะเป็นเหตุ ที่จะนำพาลักษณะบุคคลรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ที่เราท่านทั้งหลายไม่ทราบนั้น เข้ามาสู่ชีวิตของท่าน จึงอาจจะเป็นมูลเหตุให้สร้างความเดือดร้อน ความไม่สมหวัง หรือการทรยศหักหลังกันในภายภาคหน้าได้ จึงขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น หากมีสติตั้งรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็จึงวางแผน และขั้นตอนในการดำเนินชีวิตในวิถีทางที่ควรจะเป็นในอนาคตเบื้องหน้า และในรอบเดือนสิงหาคมนี้ ก็ถือว่ามีการย้ายของดาวพระเคราะห์หลายดวง ที่มีความสำคัญของชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นอย่างมาก ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ ดาวพระอาทิตย์ก็จะสถิตโคจรย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนสาชะของท่าน การที่ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่ราศีสิงห์นี้ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดี ในเรื่องของการติดต่อการเจรจาและการเดินทางของท่าน ซึ่งเป็นภพเรือนสาชะ ที่ให้คุณในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของการสังคม ญาติสนิทมิตรสหาย ก็ให้การอุปการะ และพึ่งพาอาศัยได้เป็นอย่างดี แต่การที่พระอาทิตย์สถิตอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าโดนพระเสาร์เล็ง อยู่ในภพเรือนสุภะ พระอาทิตย์กับพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟ เป็นพระเคราะห์คู่ธาตุ จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของโทสะคติ หรือความหุนหันพลันแล่น ความร้อนรนความกระวนกระวายใจภายในจิตใจของท่าน ถึงแม้ดาวพระอาทิตย์จะมีตำแหน่งเป็นเกษตรนั้น ก็แสดงถึงความคิดความอ่าน การมีปัญญามาก มีความเป็นผู้นำ มีการตัดสินใจและความเชื่อมั่นที่สูงมาก จึงเป็นช่วงระยะเวลา สามสิบ วันต่อจากนี้ ที่สติมาปัญญาเกิด แต่ก็อย่าเตลิดกับปัญหา ในเมื่อดาวพระเสาร์เล็งดาวพระอาทิตย์นั้น ก็จึงต้องเจริญเมตตาให้มากโดยไม่มีอคติใดๆ จึงจะดับไฟโทสะในจิตใจของตนได้ และในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนั้น ดาวพระพุธได้โคจรวิปริต นั่นก็คือการพักองศาถอยหลัง สถิตที่ภพเรือนกดุมภะ ที่แสดงเหตุในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของรายได้ของเจ้าชะตาเป็นอย่างยิ่ง ดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนตนุภพของท่าน ของชาวลัคนาราศีเมถุน และก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุตามหลักเกษตรเรือนแฝดด้วย ในการพักองศาถอยหลังในรอบปลายเดือนสิงหาคมนี้ จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการฉ้อโกง ในเรื่องของการหยิบยืมเงิน ในลักษณะของการไหว้วาน หรือการขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของท่าน ไม่ว่าจะเป็นจากญาติพี่น้อง จากมิตรสหายร่วมทุนร่วมหุ้น หรือผู้คนที่จรมาและจรไป อันจะพึ่งพาและอาศัยในเรื่องของการเงินของท่าน จึงเป็นช่วงระยะเวลาที่ชาวเมถุนนั้น จะต้องมีความระมัดระวัง และกันความเสี่ยงในเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างมาก และการที่ดาวพระพุธ ที่เป็นดาวตนุภพ เป็นดาวประจำตัวของชาวเมถุนนั้น ในเมื่อสถิตที่ภพเรือนกดุมภะ ในอาการพักเช่นนี้ จึงมีพลานุภาพ และส่งผลในภพเรือนกดุมภะเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งมีอิทธิพลในความคิดความอ่านของท่าน ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของวิธีในการหารายได้ บนความเชื่อมั่นของตนเองที่สูงมากๆ จึงอาจจะทำให้ท่านนั้น ไม่เกี่ยงหรือไม่สนในวิธีที่จะได้มาซึ่งการเงินของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การหยิบยืมหรือการร้องขอใดๆ ซึ่งอาจจะทำให้เจ้าชะตานั้น เป็นหนี้เป็นสิน หรือมีเหตุ ที่จะนำไปสู่การจมดิ่งหรือการขาดทุนย่อยยับได้ จึงเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น ที่เข้ามารับฟัง และรับชมในการพยากรณ์ในครั้งนี้ ในเมื่อรู้เหตุและปัจจัยที่จะเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ในเรื่องของการลดตัณหา ลดอัตตาตัวตนของเจ้าชะตาลงไปได้ ในเรื่องของความโลภโมโทสัน ความทะยานอยาก อันจะเป็นเหตุให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือความลุ่มล่ามของเจ้าชะตาได้ และในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนั้น ดาวพระศุกร์ ก็จะโคจรสถิตย้ายที่ราศีกัน อยู่ในภพเรือนพันธุของท่าน ดาวพระศุกร์ในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าให้คุณในลักษณะของความรัก ที่มีต่อบุตรหลานและบริวาร หรือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน เพราะดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่แสดงผลดีในเรื่องของครอบครัว และการสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่พวกพ้องพี่น้อง รวมไปถึงการริเริ่ม หรือความคิดสร้างสรรค์ในสิ่งต่างๆได้ดี แต่การที่ดาวพระศุกร์นั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนวินาศเช่นกัน ตามหลักเกษตรเรือนแฝดนั้น จึงอาจจะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหาย ที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ เกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือความยุ่งยากความวุ่นวาย ที่มาจากบ้าน ที่ดิน ยวดยานพาหนะ เลือกสวนไร่นาของท่านนั้น ถ้าหากเจ้าชะตาบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี ก็สามารถที่จะลุล่วงและฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ และดาวพระศุกร์ในรอบเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนนี้ ถือว่ามีความสำคัญในเกณฑ์ที่ดี สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นอย่างยิ่ง เพราะดาวพระศุกร์ที่อยู่ในภพเรือนสหชะ และโคจรสถิตมาที่เรือนพันธุนั้น ถือว่าได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ ซึ่งเป็นประเภทราศีนระของชาวราศีเมถุนนั้น ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่จะทำให้เดือนสองเดือนของท่านนั้น มีความสุข ความสำราญ ความมั่งมีความร่ำรวยในทุกๆเรื่องของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ลาภผลและการเสี่ยงโชค ที่มาจากบุตรหลานและบริวาร และสังคมและการสมาคมของท่านเป็นอย่างดี จึงทำให้รอบต้นเดือนกันยายน และกลางเดือนกันยายนนั้น มีโอกาสที่จะมีความร่ำรวย หรือการรับโชค รับทรัพย์แบบฟลุกๆเป็นอย่างยิ่ง จึงขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น ประสบแต่ความโชคดี ในเกณฑ์ที่ได้อุดมเกณฑ์ในนรราศีนี้ และดาวพระเคราะห์ที่จะสถิตโคจรย้ายดวงสุดท้าย ในรอบเดือนสิงหาคมนี้ ก็คือดาวพระอังคาร โคจรสถิตย้ายกลุ่มตนุภพที่ภพเรือนตนุของท่าน พระอังคารในตำแหน่งนี้ที่มาจากภพเรือนอริ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของศัตรู หรือโรคภัยไข้เจ็บ และสุขภาพการเป็นอยู่ที่จะเบียดเบียนชีวิตของท่าน ถ้าหากสุขภาพและพลานามัยที่สมบูรณ์แล้วนั้น ก็พึงระมัดระวังในเรื่องของหนี้สิน หรือบริวารคนรอบตัว จะสร้างความเดือดร้อนความยุ่งยากให้กับท่าน แต่การที่ดาวพระอังคารโคจรสถิตที่ภพเรือนตนุภพนี้ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนลาภะเข้ามาสถิตกุมตนุภพ กุมลัคนาเช่นนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลดีในเรื่องของรายได้พิเศษ และการหาผลประโยชน์หากำไร ในเรื่องของการเสี่ยงโชค ในเรื่องของลาภลอย และการเอาชนะศัตรูหรืออุปสรรคด้วยองค์ความรู้ ด้วยความสามารถของท่าน จึงทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนในรอบเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายนนี้ มีเกณฑ์ดีและเกณฑ์เด่นในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ในเรื่องของมรดก ทรัพย์สิน รวมถึงสังคมและสมาคมของท่าน ได้รับการช่วยเหลือ การพึ่งพา และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมาก จึงขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่านนั้น ได้รับเกณฑ์ที่ดีในการพยากรณ์ในครั้งนี้ หากเกณฑ์ไหนที่เสีย ที่พึงรับรู้เอาไว้แล้วนั้น ก็พึงไปปรับปรุงและแก้ไข ในการเผชิญและตั้งรับ ซึ่งจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก และเกาะกำบังให้กับตัวท่านได้ ชาวลัคนาราศีเมถุนในปีนี้นั้น ถือว่ามีความคาดหวัง และมีความปรารถนาในอนาคตเป็นอย่างมาก เพราะในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ดาวพฤหัสบดีของชาวราศีเมถุนที่จะสถิตโคจรย้ายในปีหน้า ถือว่าได้ตำแหน่งเกณฑ์สูงสุดในรอบ สิบสอง ปีของชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่าน การที่ดาวพฤหัสบดีโคจรสถิตที่ภพเรือนตนุภพกุมลัคนาของท่านนั้น ถือว่าได้ตำแหน่งนระองค์เกณฑ์ ที่ส่งผลในเรื่องของอำนาจ ในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานของท่าน และดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งกุมลัคนั้น ก็ถือว่าได้ทั้งตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ด้วย ที่ส่งผลในเรื่องของความร่ำรวย ความสุขกายสบายใจ และความมั่งมีเกษมเปรมปรีในชีวิตเป็นอย่างมาก เพราะดาวพฤหัสบดีของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ตามหลักเกษตรเรือนแฝดนั้น ถือว่ามีเค้าโครงมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ในเรื่องของอนาคตที่คิดจะทำในวันข้างหน้า หรือการตัดสินใจ หรือการพูดคุยกับคู่ครองคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน หรือผู้ร่วมลงทุนนั้น ที่เป็นเหตุหรือเค้าโครง หรือแผนงานที่จะวางเอาไว้ในอนาคต ซึ่งเป็นเหตุและมูลเค้าโครงที่จะนำไปสู่การได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ และนระอุดมเกณฑ์ในปีหน้า จึงทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนหลายๆท่านนั้น มีแนวคิด มีเค้าเหตุในการมองการไกล และการขยับขยาย หรือวิธีคิดหรือปรับกระบวนทัศน์ ที่จะนำไปสู่ความรุ่งเรืองในชีวิตในวันข้างหน้า จึงถือว่าเป็นอิทธิฤทธิ์และพลานุภาพใหญ่ของดาวพฤหัสบดีที่จะสถิตโคจรย้ายในปีหน้า จึงทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น มีการเตรียมการเป็นอย่างยิ่งในทุกๆเรื่องของชีวิต จึงขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่านนั้น จงประสบกับความสำเร็จที่วางเอาไว้ และการฟันฝ่าอุปสรรคในวิถีการดำเนินชีวิตในปัจจุบันกาลนั้น ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น จงพบเจอแต่สิ่งดีๆ ประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ ความมั่งมีสีสุข ความเกษมเปรมปรีในชีวิต และขออย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนมากล้ำกรายในชีวิต ประกอบไปด้วยสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ สามารถเอาชนะอุปสรรคและศัตรู ตลอดจนความสำเร็จในชีวิตตำแหน่งหน้าที่การงานของท่าน หากท่านทั้งหลายมีความมุ่งมา่ความประสงค์ในสิ่งใดนั้น ก็ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมา่ความปรารถนาทุกประการ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนจงโชคดี ขอบคุณครับ